แนวโน้มราคาปาล์มปี 2566 คาดครึ่งปีหลังผลผลิตน้ำมันปาล์มโลกมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นกระทบราคาน้ำมันปาล์มในตลาดโลกลดลงขณะที่ทางครม.มีมติรับทราบโครงการผลักดันการส่งออกน้ำมันปาล์มเพื่อลดผลผลิตส่วนเกินในปี 2566 เรามาติดตามข่าวสารสถานการณ์แนวโน้มราคาปาล์มในปี 2566 กันบ้างนะครับแจ้งข่าวให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มทุกท่านรับทราบนะครับ คาดในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับผลผลิตน้ำมันปาล์มโลกมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมากนะครับซึ่งจะกระทบกับราคาน้ำมันปาล์มในตลาดโลกลดลงขณะที่ทางครม.นะครับมีมติรับทราบถึงโครงการนะครับผลักดันในเรื่องของการส่งออกน้ำมันปาล์มเพื่อลดผลผลิตส่วนเกินในปี 2566 นั่นเองครับ ทางด้านนายฉันทนนท์วรรณขจรนะครับเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรและกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ซึ่งได้ออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์การผลิตนะครับซึ่งความต้องการการใช้น้ำมันปาล์มของไทยในปี 2566 คาดการณ์ว่านะครับมีเนื้อที่ให้ผลผลิตนะครับถึง 6.252 ล้านไร่เพิ่มขึ้นจากปี 2565 นะครับที่มีจำนวนถึง 6.150 ล้านไร่เพิ่มขึ้นร้อยละ 1.66% นั่นเองครับ สำหรับผลผลิตน้ำมันปาล์มรวมนะครับจะอยู่ที่ 19.892 ล้านตันเพิ่มขึ้นจากปี 2565 นะครับที่มีจำนวนอยู่ที่ 19.061 ล้านตันเพิ่มขึ้นร้อยละ 4.36% นั่นเองครับ สำหรับผลผลิตน้ำมันปาล์มนะครับจะอยู่ที่ 19.892 ล้านตันคิดเป็นสัดส่วนน้ำมันปาล์มดิบนะครับจะอยู่ที่ 3.581 ล้านตัน ซึ่งเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับในปี 2565 ที่จำนวน 3.431 ล้านตันเพิ่มขึ้นร้อยละ 4.37% นะครับโดยผลผลิตในรูปน้ำมันปาล์มดิบนะครับจะทยอยสู่ออกตลาดนะครับเฉลี่ยเดือนละ 0.264 จนถึง 0.330 ล้านตันนะครับในขณะที่ความต้องการใช้ของประเทศนะครับเฉลี่ยจะอยู่ที่เดือนละ 0.225 ล้านตันจึงส่งผลทำให้น้ำมันปาล์มดิบส่วนเกินนะครับสะสมเพิ่มขึ้นเฉลี่ยเดือนละ 0.0039 จนถึง 0.105 ล้านตันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงครึ่งปีแรกสถานการณ์ราคาน้ำมันปาล์มดิบนะครับในตลาดโลกยังคงทรงตัวในระดับสูงจึงส่งผลให้ไทยนะครับยังสามารถส่งออกได้อย่างต่อเนื่องในช่วงเดือนมกราคมจนถึงเดือนพฤษภาคมปี 2566 ไทยส่งออกน้ำมันปาล์มดิบนะครับได้ถึง 0.570 ล้านตันและคาดว่านะครับณสิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับจะมีสต็อกน้ำมันปาล์มดิบคงเหลืออยู่ที่ 0.266 ล้านตันนะครับระดับสต็อกปกติอยู่ที่ 0.300 ล้านตันนั่นเองครับ จากสถานการณ์ล่าสุดนะครับของกระทรวงเกษตรสหรัฐอเมริกานะครับในเดือนพฤษภาคมพบว่านะครับผลผลิตน้ำมันพืชโลกมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับและสูงกว่าที่เคยคาดการไว้จากเดิมจึงทำให้ราคาพืชน้ำมันนะครับรวมถึงราคาน้ำมันปาล์มในตลาดโลกในช่วงครึ่งปีหลังจะปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องโดยคาดว่านะครับราคาน้ำมันปาล์มดิบในตลาดโลกจะเคลื่อนไหวอยู่ระหว่างกิโลกรัมละ 26 จนถึง 28 บาทขณะที่ราคาน้ำมันปาล์มดิบในประเทศนะครับเฉลี่ยกิโลกรัมละ 30 บาทนะครับซึ่งระดับราคาดังกล่าวนี้นะครับไทยไม่สามารถส่งออกได้เนื่องจากราคาน้ำมันปาล์มดิบนะครับในประเทศที่สูงกว่าราคาในตลาดโลกนั่นเองครับ ซึ่งส่งผลให้สต็อกน้ำมันปาล์มดิบในช่วงครึ่งปีหลังนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็น 0.350 จนถึง 400 ล้านตันนะครับซึ่งสูงกว่าระดับสต็อกปกตินะครับและจะมีผลกระทบต่อราคาที่เกษตรกรได้รับอีกด้วยนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาปาล์มน้ำมันนะครับและราคาน้ำมันปาล์มภายในประเทศซึ่งให้มีความเหมาะสมและความเป็นธรรมนะครับรวมถึงสมดุลน้ำมันปาล์มนะครับให้เพียงพอต่อความต้องการใช้ในประเทศโดยไม่กระทบกับราคาเกษตรกรที่ขายได้นะครับขณะที่ทางรัฐมนตรีนะครับในข่าวประชุมเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้ทราบถึงโครงการผลักดันนะครับการส่งออกน้ำมันปาล์มเพื่อลดผลผลิตส่วนเกินในปี 2566 นะครับตามมติคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติเมื่อวันที่ 21 เมษายน ปี 2566 นะครับซึ่งเป็นมาตรการคู่ขนานของโครงการประกันรายได้ปาล์มน้ำมันที่กิโลกรัมละ 4 บาทนะครับโดยโครงการดังกล่าวนี้นะครับมีเป้าหมายลดน้ำมันปาล์มดิบส่วนเกินจำนวน 150,000 ตันนะครับด้วยการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการบริหารการจัดการนะครับในอัตรากิโลกรัมละ 2 บาทนะครับโดยมีเงื่อนไขดังนี้นะครับ 1นะครับระดับสต็อกน้ำมันปาล์มดิบในประเทศสูงกว่า 300,000 ตัน 2นะครับราคาน้ำมันปาล์มดิบในประเทศสูงกว่าราคาตลาดโลก เพื่อให้การบริหารการจัดการนะครับมีความยืดหยุ่นทันต่อสถานการณ์นะครับจึงได้กำหนดระดับสต็อกน้ำมันปาล์มดิบขั้นต่ำไว้ที่ 250,000 ตันนะครับโดยให้เป็นอำนาจของกนป.นะครับ เป็นผู้พิจารณาระดับสต็อกน้ำมันปาล์มดิบนะครับให้เหมาะสมใช้ในการพิจารณาสนับสนุนค่าบริหารและการจัดการการส่งออกต่อไปนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันนะครับและน้ำมันปาล์มทั้งระบบกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับจึงให้ความสำคัญในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตเพื่อลดต้นทุนนะครับและการตัดปาล์มให้ได้คุณภาพหรือการตัดปาล์มสุกนะครับเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์น้ำมันซึ่งจะช่วยยกระดับรายได้ให้กับเกษตรกรได้นะครับเพราะอัตราสกัดน้ำมันปาล์มสุกนะครับอยู่ที่ 1% ที่เพิ่มขึ้นนะครับเกษตรกรจะได้ราคาเพิ่มขึ้นกิโลกรัมละ 0.30 บาทและเมื่อพิจารณาจากมูลค่าเศรษฐกิจนะครับเพิ่งพบว่าอัตราการสกัดน้ำมันปาล์มนะครับที่เพิ่มขึ้น 1% จะทำให้มูลค่าเศรษฐกิจนะครับเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า 7,000 ล้านบาทนะครับ รวมถึงการเร่งผลักดันตามแนวทาง BCG นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ภายใต้กลไกการพัฒนาที่สะอาดนะครับ การใช้คาร์บอนฟุตพรินท์นะครับ ที่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นสำคัญให้ทุกประเทศนะครับ ที่ต้องการส่งออกสินค้าไปยังกลุ่มประเทศสหภาพยุโรป ต้องถือปฏิบัติกันนะครับ ตลอดจนส่งเสริมนะครับในการใช้ก๊าซคาร์บอนฟุตพรินท์ของผลิตภัณฑ์อย่างยั่งยืน ซึ่งไทยได้กำหนดเป้าหมายนะครับ การเป็นกลางทางคาร์บอน ในปี 2050 นะครับ และปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์นะครับ ภายในปี 2065 อีกด้วยนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ